ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ShadowTV นั่นเองเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cooking Mama Let's Cook เนาะ เออ น่า เดี๋ยวดูภาษาก่อน มีภาษาไทยด้วยนะ ภา <laughs> ษาไทย นะฮะ โอเค ดูนะ มันจะให้ทำอะไร ตัวละครก็เหมือนในคอมเป๊ะเลยเนาะ สวัสดี ฉันคือป้าป่าเนาะ ป้าป้า เออ ป้าป้า เริ่มตั้งแต่วันนี้เราจะปรุงอาหารแสนอร่อยด้วยกัน อ๋อ นี่เอง คุณยังสามารถเอาใจป้าป้าด้วยอาหารที่คุณปรุง อ๋อ <laughs> ขี้เกียจอ่านละ มันให้เราทำเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนละกัน มีช็อปด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่ ได้ เมาโคตรเลย ปรุงอาหาร เริ่มทำอาหารเลยดีกว่า หรือเรียกว่าปรุง ด่านแรก เอาแบบไหนเนี่ยฮะ อันนี้แล้วกันเนาะ ยอมรับ โอเค เดี๋ยวเราไปฝึกฝนก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเบาขออนุญาตเบาเสียงนะ โอเค นะครับ ตีไข่ ระวังอย่าทำหก อ๋อ ไข่เนย น้ำตาล กระเทียม เอ้ย ไม่ใช่เนาะ <laughs> โอเค มันให้เราหมุนเนาะ หมุน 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 เบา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 สมบูรณ์แบบ เออ เกือบทำหกไปแล้ว <laughs> สามดาว
Wow, even better than Mama.
ขออนุญาตกินน้ำก่อน กดแตะ ส่วนต่อไปก็น่าจะเป็นอันที่สองเนาะ ทำไปเรื่อยๆ บีบไป ประมาณนี้ อ๋อ เอาให้เต็มเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันจะเตือนให้ อ๋อ แล้วไงต่อ ทันเวลา
Wow! Even better than Mama!
อะไรอะ อะไรเนี่ย เออ น่าจะประมาณสิบห้าวิเนาะ อ๋อ เอาให้กึ่งกลาง โอเค ตรงเด๊ะเลย กะระยะ ไวจัง
Wow!
ขี้เกียจฟัง อันต่อไป อะไรกัน ฝึกฝนต่อไป ระวังอย่าทำหก เราก็ต้องเบาๆเนาะ ครีมสด นมข้น ทรายขาวอีกแล้ว อ๋อ สองดาว
Keep it up!
นั่นไงว่าแล้ว <laughs> อันต่อไป ก็คือใส่ครีมนั่นเอง เอ้า มันบอกให้ลวดใช่ไหม ทันนั่นเอง ทันนะ ทันเวลา ทันเวลา โอ้โห เดี๋ยวเราจะแค่ฝึกฝนก็พอเนาะ
Wow! Even better than Mama!
เอาแค่ฝึกฝนก็พอเนาะ เดี๋ยวเวลาผมก็หมดแล้ว คอยดูเวลาให้ดี ในการตกแต่งเนาะ อืม โอ้ยตาย อีกแล้ว โอ้โห ยากอะ อีกแล้ว อ๋อ กดผิดนะฮะ โอ้ย ยาก หมดเวลา <laughs> ลงท้ายตอนจบ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ